สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Home Stack นะครับ วันนี้เราจะพามาชมต้นทุเรียนนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ซื้อพันธุ์มาจากศรีสะเกษนะครับอำเภอ ขุนหาญนะครับ ดูได้ที่คลิปนี้นะครับ ที่เราไปเที่ยวมาจากคลิปที่แล้วนะครับผม นี่ก็ปลูกมาได้เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ผมก็จะให้ดูการเจริญเติบโตนะครับ ของต้นทุเรียนนะครับ อันนี้ก็เริ่มแตกยอดแตกใบแล้วนะครับผม นี่นะครับ ที่เท่าที่นับดูก็ได้ประมาณเก้า เก้ายอดนะครับ ที่ มันแตกแตกใบออกนะครับ ก็เป็นการทดลองปลูกนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่า จะปลูกติดหรือเปล่านะครับผม นี่นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะครับ ผมมีข้อเสนอ แนะนำวิธีการปลูกอย่างไรก็ แนะนำผมได้นะครับ ผมใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผมผมก็ความรู้ไม่มีมากนะครับ ผมก็ อาศัยหลักการ มั่ว แบบ ฉบับตัวเองนะครับ สไตล์ตัวเองนะครับ ไม่มีหลักการไม่ค่อยมีหลักการเท่าไหร่นะครับผม นี่นะครับ ปลูกได้ระยะเวลาหนึ่งเดือนแล้วนะครับผม นี่ก็ใช้หญ้าแห้งคลุมหน้าดินนะครับ เพื่อที่จะ ให้มัน รักษาสภาพความชื้นความเย็นของดินไว้นะครับผม ก็คงต้องรอดูระยะยาวนะครับ ว่าจะ ติดหรือเปล่าจะให้ผลหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราจะรดน้ำสักหน่อยนะครับผม นี่ เช้าเย็นนะครับ ทุกวันทุกวัน ถ้าวันไหนฝนตกก็ไม่ต้องรดก็ได้นะครับผม ง่ายๆนะครับ ปลูกแบบนี้ ส่วนตัวผมคิดว่าดินของทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ซึ่งที่อยู่ผมก็อยู่ที่ภาคอีสานครับ ผมคิดว่าดินมันน่าจะใกล้เคียงกันนะครับผม เพราะว่าผมเคยลองปลูกจาก ต้นทุเรียนพันธุ์จากภาคตะวันออกมาแล้วนะครับ ผมก็คือ อาจจะเป็นเพราะผมดูแลไม่ดีนะครับ ตายทุกต้นเลยครับ ก็ ลองมาดูของภูเขาไฟดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาดูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Home Stack ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ